โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักทั้งปันทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตเด็กครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Wild Heist Cashout นะครับหรือว่าเกมปล้นตู้เซฟของเรานั่นเองผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวนะจะกระทีนะ <laughs> สำหรับรายการผู้ชมครับไม่เจอกระดานไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยดีกันเลยจวด โอ้โห ล่าสุดถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นการ จ่ายไหลนอกมานะแต่ free game ไม่ได้เรื่อง ยังคงคอนเซปต์เดิมนะผู้ชมคือ ซื้อ free game น่าจะดีกว่านะหมุนมือแหละแบบเข้า free game ไม่ค่อยจะจ่ายกันหรอกช่วงนี้อ่ะเป็นไรไม่รู้ก็ test กันเลยก็แล้วกันจัดแล้วก็จะรับชมคลิปไม่แนะนำให้ทำตามนะครับให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้ออันดับแรกขออนุญาตซื้อล้างหน้าเกียร์กันกันแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเริ่มกันเลยดีกว่า พูดมากรำคาญตัวเองผู้ชมเอ้ย ขนาดตัวเองยังรำคาญตัวเองเลยคนที่นั่งดูจะรำคาญขนาดนั้น <laughs> บุรียังชอบ อ่ะไอ้ก็สู้กันต่อกันแล้วกันผู้ชมช่วงนี้นะครับใครที่ไม่ไหวก็ ยินดีต้อนรับนะสำหรับการพักพักได้ก็พักแล้วกันผู้ชมทฤษฎีต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนก็ผมก็ย้ำเหมือนเดิมนั่นแหละมันใช้ไม่ได้ว่ะเดือนเนี้ย นะก็คาดว่าคงจะมีสักเกมสองเกมแหละที่เป็นเกมของเราอย่างน้อยๆหนึ่งอาทิตย์ให้มีสักสองเกมที่ดีก็ยังดีนะผู้ชมนะครับดีกว่ามันไม่จ่ายเลยลูกพี่ <laughs> เมื่อวานก็ส่งดีนะแต่ไปเล่นไปนะครับเมื่อวานตรงดีส่งดีส่งดีของแท้ ดีแต่แค่นั้นแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่กล้ากลับมาเล่นแบบทุนหนาๆเบ็ดหนักๆเหมือนเดิมแล้วนะถ้ามันเป็นตรงนี้นะแต่ถ้าแบบเกิดว่าทรงมันดีหน่อยนะหมุนมือก็จ่ายบ้างอะไรเงี้ยมันก็ยังพอจะดีกว่านี้ผู้ชมอันนี้ก็ ถามว่าท้อไหมก็ท้อนะท้ออยู่แต่ก็ คงไปต่อแหละ <laughs> อ้าวเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมนะเล่นเกมตามคอมเมนต์เล่นเกมตามคอมเมนต์ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงๆช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาทุกกำลังใจนะครับก็มีคนถามว่าช่องใหม่เมื่อไหร่จะลง <laughs> จริงๆก็จะลงตั้งแต่วันที่1แล้วว่า แต่พยายามแล้วกันผู้ชมนะครับ นี่เป็นไงควันออกดัง <laughs> เอาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะสำหรับใครที่อายุไม่ถึง18ดูนะก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้แบบมันหนาวหนาวเกินมาที่ควันออกจมูกผู้ชมเอ้ย ตัวไปบนตัวดีๆแต่ลูกเพ่แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นสักพักหนึ่งแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ ล่าสุดนะสงกรานต์นู่นมั้ง นั่นก็จะเกือบเดือนหนึ่งนั่นแหละนะครับ โอ้แต่ก็นานๆเล่นทีผู้ชม รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้ จะโดดมั่วซั่วตัวเหลงอ่ะ มันก็ลงล็อกลงรอยเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้เหมือนแต้มบุญหมดจริงว่ะ ไปต้อง bet 20กันแล้วกันนะครับ bet หนักมากไม่อยากกระจายหรอกผู้ชม ก็เล่น bet น้อยๆค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันดูทรงมันไปนะถ้าเกิดว่าทรงมันดูดีหน่อยถ้าอยากจะเพิ่ม bet ไปก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันผู้ชมถ้าแบบเข้า free game 2 รอบ 3 รอบ free game ไม่จ่ายอะไรเงี้ยก็โอเคก็มาซื้อ 4-5 ไม้พอ 4-5 ไม้ก็ไม่จ่ายก็ <laughs> หนีดิอยู่ทำมะเขืออะไร เกมมีเล่นเยอะแยะผู้ชมเอ้ยนะครับ มาสู้กันต่อเลยกันสำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ดูพอเป็นทรงแล้วกันผู้ชมอยากจะใส่หนักเหมือนเดิมอยู่นะลองดูสักตั้งไหมผมก็อยากกลับมาลองเหมือนกันนะ อยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดเหมือนเดิมว่ะ ล่าสุดตอนนี้ที่ test ดู bet 90ก็ไม่ได้จ่ายขนาดนั้น bet 50จ่ายนะ รู้สึกว่าจ่ายอยู่ก็คือพอขยับไป bet 90ปั๊บเข้า free game 2-3 รอบก็ ไม่ได้จ่ายมันจ่ายหลักร้อยอ่ะน่าเกลียดว่ะ <laughs> มึงแบบ เหลี่ยมจัดเลยนะ bet 90เข้า free game จ่ายหลักร้อย กูเลยยังชอบ ใครมีเกมอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้ผู้ชมนะครับคือถ้าวันไหนแบบ อารมณ์แบบอยากจะเล่นเดี๋ยวจัดให้ มีหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกว่าเกมนี้ผมได้400กว่าเท่าเกมนี้ผมได้500เท่า bet เท่านี้เท่านี้ขอบคุณมากๆนะผู้ชมอยากเห็นแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับอยากเห็นแบบนี้ทุกๆคลิปเลยนะเอามาอวดกันบ้างนะเอามาอวดกันบ้างอย่างน้อยๆผมก็จะได้รู้สึกว่าสิ่งนี้แม่งมีอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบเล่นแบบไปลอยๆลมๆแรงๆไอ้ที่วุ้ย ไม่โดดต่อยสักหน่อยวะ เฮ้ยอันนี้ขี้เกียจวะ <laughs> สภาพ เฮ้ยล่าสุดเมื่อวานนะเมื่อวานแวะไปค่ายพีพีผู้ชมสวีทบอลซ่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ไปเล่นอะไรโอลิมปัสหรือว่าอุปสีอูดวะไอเกมมันนั้นน่ะ มีคูณ500เห็นนะเหมือนคูณ500จะได้มาแต่ว่า bet ถูกไปหน่อยผู้ชมนะครับก็ไม่ค่อยได้สมหวังเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยก็ได้เห็น bet 500ช่วงนี้ bet 500มันเข้าถี่เว้ย สวีทโบนันซ่าก็มี bet 50มานะแต่ว่า bet 500ไม่ใช่ bet 100ยังไม่เห็นนะมี bet 50มาแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนจะกลับมาแล้วแต่ไม่รู้จะได้กี่วันผู้ชมวันนี้เดี๋ยว test ดูหน่อยก็แล้วกันนะครับสวีทโบนันซ่า ช่วงนี้มัน ยังไม่กล้าหย่อน bet แพงอ่ะ หย่อนแค่เป็นถูกๆไปอ่ะจะเลย เดลูกเพ่ น่าละใจมาสวยงามพระแปดลักก็ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ อู free game แล้วมันเหนียวจังล่ะเว้ย ปั๊บโยนไม้น้องแล้วก็มีตัวจ่ายบอสสวยงามโอ้ มึงก็ไม่โดดไกลเหลือเกินโอ้ย โอ้โห นี่มี bet 20ยังตึงขนาดนี้นะ ไม่ต้องนึกภาพไปถึง bet 50 bet 100หรอกผู้ชมขนาด bet 20ยังตึงขนาดนี้ติด เหลืออะไร ไม่รู้อะไม่ลองก็ไม่รู้เลย ข้ามไปเลยไหม bet 100ไหม น่าเล่นตีเพี้ย
มันจังหอมฉุย
นานๆเล่นทีต้องหน่อยไหม bet 100มันจะจับทางได้ป่ะ สัก90กันแล้วกันไป โอนสัก50หมุนก็พอ ปิดเทอร์โบลุ้นๆเพี้ยน นานๆทีขอแบบตื่นเต้น ช่วงนี้ติดนิสัยเปิด auto แบบผู้ชม ขี้เกียจกดมือ ไม่มีตัวจ่ายครับ อุ้ยอุ้ย ไปเก็บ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  เฮ้ยไม่แน่นะให้ลุ้นหลายช่องขนาดนี้ จับมันต้องมาแล้วจ้ะจับ scatter ทำบัก scatter สัก scatter แล้วก็ผ่านไป ไม่ชอบมาทำไม่ยากแล้วก็จากไปวะ อันนี้ก็ตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งนะไม่เปิดเทอร์โบอ่ะ ดีๆลูกเพ่ นานๆจะกลับมาเล่น bet แพงสักทีขอหน่อยก็แล้วกัน วันนี้เพิ่งผ่านไป10หมุนเอง ผมไม่เปิดเทอร์โบก็แปลกๆเนาะเพิ่งผ่านไป10หมุนเองอ้าวเทอร์โบหน่อยก็แล้วกันจ้า บางเกมนะอาจจะถูกโฉลกกับเทอร์โบบางเกมอาจจะไม่ชอบให้เปิดเทอร์โบบางเกมอาจจะชอบให้หมุนมือบางเกมอาจจะชอบให้เปิด auto นะครับคือใครที่แบบทุนหนาๆหน่อยเนี่ยพอขึ้น bet แพงมาจานเอ้ย ออกอาการว่ะ ใครที่พอมีทุนหน่อยหรือว่าเล่น bet น้อยๆผู้ชมลอง test ดูก็เลยกันนะครับคือบางเกมอาจจะอย่างที่ผมว่าไปนะ ความ match ของแต่ละเกมผมว่าไม่เหมือนกันนะ บางเกมนี่หมุนมือให้ตายนะผู้ชมไม่เข้าพอมากด auto ปุ๊บอย่างน้อยก็มี free game ให้เห็นนะครับมี free game ให้เห็นแล้วก็บางที กด auto แล้วก็ไม่เปิดเทอร์โบ ก็มีให้เห็นนะครับไม่รู้ว่าบังเอิญไหมแต่ก็ ยก เก็บไว้คิดเป็นสักหนึ่งทฤษฎีก็แล้วกัน นี่เป็นไง ความมวลส่วนตัวเหล็กมันก็โยงได้หมดเลย <laughs> โยงเก่งนะเราช่วงนี้ ดีๆลูกแพ้ ปั๊บนั่นแหละสวยงามพระราแปดลงมาแล้วก็มีสร้อยกับรายการของโบคอมใจปั๊บโอ้โห อยากได้ปลาตัวใหญ่แล้วก็ต้องใช้เหยื่อตัวใหญ่สักนิดนึงนะเพี้ยน ตึงเหมือนกันนะ แล้วผมว่าไม่ต่างกันด้วยนะเป็น90กับเป็น100อ่ะ ปั๊บ ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ โอ้ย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 50หมุนนี่มีไหลนอกสักรอบก็ยังดีนะเพี้ยน มันต้องได้ซื้อจริงๆหรือว่าจานตรงนี้ ปั๊บแล้วก็โดดไปอีกสวยยาปราแปดโดดออกไปเนาะปั๊บมึงไม่โดดสูงจังล่ะเพี้ยนโอ้โห ฮะชัดเจนครับเจ๋งเป็นเสียงลาดเปอร์เซ็นต์ ขอสักหนึ่ง free game ไปเพี้ยน ยิงเรา take ไปซื้อได้นะ ไม่ต้องแบบรอเล่นหนึ่ง free game อะไรประมาณเนี้ย คือผมว่า ถ้ามันจะดีมันคงไม่ได้ดีไม่ได้ยื้อยาวขนาดนั้นหรอก โอ้ย จังหวะจะเข้า free game ยากมันก็เขายากเหมือนกันเนี่ย ว่ะไปเล่นไปพี่ชม โอ้แป๊บเดียวเหลือ 6,000 กูถามจริงเถอะ free game สักรอบก็ยังดีจาน ต้องบ่นให้มันฟังบ่อยๆนะ เหมือนมันได้ยินแหละบางทีอ่ะ เฮ้ยวายมันติดดีเว้ย แต่ทำไมมันดูใจยากเหลือเกินวะ สภาพไม่มีอะไรเข้าข้างสักอย่างกูถามจริงแต่เพี้ยน โอ้ลูกพี่กูว่าแล้วกูกราบงามนะ สักหนึ่ง free game อ๋อทั้งหมด50หมุนนี้ไม่เข้า free game ก็ว่าซื้อบ้านดวงเลยดีกว่าไป เสียเวลาผู้ชมนะครับ คือหมุนไปอย่างนี้คือ ทำไงวะ ไม่มีโอกาสเลยดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ โดดออกมาแล้วก็แม่หมายสวยกาพลาแปดแล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อ What โอ้ยลูกพี่ ตอน โอ้ยมันเกิดไปนะบางทีอ่ะ เฮ้ยทุกวันนี้มันตึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับ PG วะผู้ชม มันไปปิดอัปเดตอะไรตั้งแต่ตอนไหนวะโอ้ยลูกเพ่ สัก free game ก็ยังไม่มีอ่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้ยอยากชอบเลยอ่ะโอ้ลูกเพ่ ถ้าอย่างงี้ก็เจ๊งเป็นเจ๋งนี่มีล้านก็หมดล้านแล้วมีแสนก็หมดแสนนี่ผมว่าเนี่ย เอาดิ 3,000 นี่เหลืออะไรอ่ะ15หมุนเนี่ย โอ้ อุ้ย เอาไงเอาเป็นว่าไม่เข้าใจตรงกันนะ ว่าเบ็ดแพงมันจ่ายประมาณนี้นะเอาเป็นว่าไม่เข้าใจตรงกันแบบนี้แหละ เอาโยนมา และก็นาฬิกาหายสวยยาปราแปดเป็นตัวจับตะบอกและก็เพชรมาสวนจับปลาชิก แล้วก็เบก ออินแม่งเลยปะ ไม้เท่าไหร่ผู้ชม2,250 บาท ไม้30ใช่ไหม ไป 3,000ก็ไม่ถึงหรอ 3,000นี่เบ็ด40เนาะ 2,250เอาโอเค ว่าไม่ลุ่งแหละทั้งเนี้ย ไป ออินจบ วัดใจไปน้องชอบก็จัดประหยัดทำไม เฮ้ย ถ้าไม้นี้แต่ว่ามันจ่าย 1,500 ผู้ชมก็ไม้หน้าก็ทบ 1,500 ไปเลยทบไม้ทบทุนทบกำไรทบไปเถอะเพี้ยนไป ไม่รู้ว่าเอาดีหมุนมือไม่ได้ก็เอาดีทางซื้อนี่แหละจาน อีโถ เว้ย ก็บวกมา2ไม้ดิฮะ ไม่จ่ายไม่เป็นไรว่ะโอเคอย่างน้อยไม่หมุน 66 บาทกูเลยอยากชอบ อย่าว้าวดี โอ้ย ดีดีดีและก็เอกกับรายการของโมกับเจ้าสวนยางพาราไปและการรายการกับเงินสวนจับปลาจิงเบรก เอาได้อยู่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  ปั๊บปั๊บ โดนไปแล้วกับเพชรกับทองสวยจับปลาจิงนั่นแหละซอยจับเคและก็โอ้ มันเหมือนจะจ่ายต่อเหรอ โอ้ลูกเพชร นุ่งดีกว่านี้แล้วดิเพี้ยน นั่นแหละหาทางด้านสวนยางพาราไปและกับเพชรมาสวนจับปลาจิและก็เจ๊กับแบบ ไปที่ทองเลยต่อจบเจ้าไม่แล้วเลยครับไม่แพงหรอกกูเอาสัตว์ใจ เอาดิเอาดิเอาดิเทศนั่นหลักแล้วก็ใจมาโยนออกไปนะอุ้ยอย่างน้อยเงินไหลต่อห้ามโยนมาตรงกลางจบเจ้าไม่แล้ว ดีใจอย่างน้อยกูได้ทุนคืนแล้ว เฮ้ยมันจ่ายแต่ไม้แรกเลยเหรอ เฮ้ยดีนะ โอ้ยถ้าอย่างนี้ ก็คุ้มมาดีไม่ต้องหมุนมือให้มันเสียเวลาละพนุมโดดลงมาแล้วก็ทอกับเจของบอกกับเจ้าและกระบดตู้เซฟไปที่ อุ้ย ปั๊บโอ้เบรก เฮ้ยผู้ชมคอมโบมันยาวขนาดนี้เลยวะ พันโลใหญ่หน่งยังตื่นได้จ้อย <laughs> เอาที่เหลือเนี่ยตามมูลของกำไรเดี๋ยวกันแล้วกันผู้ชม กำไรน้อยกูดีกว่ากำมันแล้วบ้างอย่างน้อยได้สัก 5,000 ก็ไปสู้เกมอื่นต่อดีกว่า ปั๊บเอฟ90 บาทและกระโดดเข้าตู้ใส่ไปสวยงามพระราแปดฟังซ้ายบาทสุดอุ้ย ตายชนิดนึงก็โดดลงมามันก็จบแล้วป่ะเพี้ยน ลูกเปะ อีก500อ่ะให้มันได้ โดดลงมาสักทีดิ โอเคอย่างน้อยไม้นี้ไม่ฟรีผู้ชม400กว่าบาทเพี้ยน เดี๋ยว เท่าเดียวเองอะ เนี่ยอีก300กว่าจะได้5,000เนี่ย What ว่าไปสู้เกมอื่นต่อดีกว่าเปลี่ยน ฮะผมเลยบอกแค่นี้แหละผู้ชม มันตึงเหลือเกินมาจัดมันก็ตึงเกินหมุนมือฟรีเกมไม่เข้าสักฟรีอะคิดดูดิ ลูกงี้มึงเล่นทุนน้อยเหมือนเดิมแหละจานตั้ง bet 20-30ผมว่าน่ากำลังดีแหละแต่เป็น bet สูงไปผมว่าก็ว่าคงไม่เหมาะกับเราอะช่วงนี้ คงได้ใช้ความพยายามต่อไปแหละอยากจะ หวนกลับมาวงการเดิมนะแต่ก็คงต้องได้รอนะช่วงนี้อาจจะไปต่อไม่ได้ผู้ชมอ่ะทำใจแล้วกันนะ ได้พอแค่นี้แหละอยู่แต่มะเขืออะไรเลย <coughs> ไปผู้ชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามมาแอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับผมได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายครับ สักทีดูจ้า <laughs> เกมบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้